ในดีลของฟลอเรียน เวียร์ตซ์ ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ต้องจ่ายเงินถึง 150 ล้านยูโร แต่มันจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าลิเวอร์พูลจะต้องนำนักเตะ1คนบวกด้วยเงินจำนวนหนึ่งไปแลก ตามรายงานได้มีการบอกนะคะว่าทางด้านของไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นพวกเขาต้องการอยากจะให้ลิเวอร์พูลนำนักเตะไม่ว่าจะเป็นกองหน้ากองกลางกองหลังหรือผู้รักษาประตูตำแหน่งใดก็ได้ไปแลกกับฟลอเรียน เวียร์ตซ์บวกด้วยเงินจำนวนหนึ่ง เมื่อวานค่ะหลังจากที่ลิเวอร์พูลได้มีการได้รับไฟเขียวจากนักเตะ ทางด้านของลิเวอร์พูลก็ได้ทำการติดต่อเลเวอร์คูเซ่นไปทันที แล้วก็มีการพูดคุยกันอย่างทางการ ทีนี้ข้อเสนอแรกอย่างที่บอกค่ะว่าทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพวกเขาอยากจะให้ลิเวอร์พูลนำนักเตะคนใดคนหนึ่งหรือเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ก็ได้เข้าไปแลกเพื่อที่จะเอาใครสักคนมาแทนที่หรือการขาดหายไปของฟลอเรียน เวียร์ตซ์ทีนี้ ลิเวอร์พูลค่ะก็ได้มีการพูดคุยแล้วแต่อยู่ที่ว่ามันจะมีใครที่จะพอทดแทนฟลอเรียน เวียร์ตซ์ได้ไหมหรือเอาใครสักคนไปไหมที่ราคาอาจจะสัก 20 ล้าน 30 ล้าน เพื่อที่จะลดค่าตัวของฟลอเรียน เวียร์ตซ์เข้ามา แต่ทีเนี้ยค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วต่อให้ไม่ได้มีใครบวกไปเพิ่มในดีลมันก็อาจจะไม่ได้ทำให้ลิเวอร์พูลจ่ายถึง 150 ล้านยูโรนะ ด้วยความคือปกติแล้วเวลาที่มีการซื้อขายมันก็มักจะมีการตั้งราคาไว้เนาะที่เหลือมันก็จะเป็นการตกลงตัวเลขที่พอใจระหว่าง ลิเวอร์พูลกับทีมที่จะขาย ก็อยู่ที่ว่าการพูดคุยกันการปรับเงื่อนไขกันการดำเนินการว่ามันจะไปในทิศทางไหนได้บ้างอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละก็เป็นข้อเสนอแรกที่ไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นเขาก็ได้มีการยื่นให้กับลิเวอร์พูลตอบกับลิเวอร์พูลมาว่าอยากได้ฟลอเรียนใช่ไหมได้ เธอต้องเอาใครสักคนเนี่ยเข้ามาแลกจริงๆแล้วต้องบอกว่าในตำแหน่งที่ไล่มาเมื่อสักครู่ มันก็มีคนจะย้ายออกหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฮาวิเอเรียตอันนี้กระแสแรงมากว่าอาจจะถูกลิเวอร์พูลปล่อยออก รวมถึงทางด้านของดาร์วิน นูเญซอันนี้ก็มีข่าวเหมือนกันว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียก็อยากจะได้นักเตะก็มีความประสงค์อาจจะอยากย้ายออกเพื่อหาโอกาสในการลงเล่นที่มันมากขึ้น รวมถึงทางด้านของผู้รักษาประตูอย่างลูกหมีก็เหมือนกัน อันนี้ก็มีข่าวมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะคะว่าเจ้าตัวอาจจะย้ายออกว่าอยากจะหาโอกาสในการลงเล่นอะไรพวกนี้ ทีเนี้ยค่ะมันก็ อยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วแหละว่าลิเวอร์พูลจะเลือกเอาใครที่มีมูลค่าที่มันสูงขึ้นมาหน่อยเพื่อที่จะลดราคาของฟลอเรียน เวียร์ตซ์ลงมา นอกจากนี้ค่ะตามข่าวมันได้มีการอัปเดตในเรื่องของมิลอส เคอร์เคสด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แฟนๆถามมาเหมือนกันว่าเมื่อไหร่หน้าดีลของมิลอส เคอร์เคสจะจบหรือดีลเนี้ยมันมีความอัปเดตเพิ่มเติมไหม ซึ่งตามรายงานของโรมาโน เขาได้มีการบอกนะคะว่าลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธในดีลนี้ยังมีการพูดคุยกันอยู่ และลิเวอร์พูลยังคงเป็นตัวเต็งในการดึงมิลอส เคอร์เคสมาร่วมทีม เพราะว่าการดำเนินการในการพูดคุยเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดี และนักเตะก็มีความกระตือรือร้นที่อยากจะย้ายออกจากบอร์นมัธในเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวระหว่างลิเวอร์พูลกับนักเตะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คือตกลงกันได้ แต่อยู่ที่ว่าลิเวอร์พูลจะตกลงค่าตัวกับบอร์นมัธได้ไหมเท่านั้นเอง แต่ที่เชื่อว่าดีลนี้น่าจะปิดได้นะคะ เพราะตามรายงานทั้งดีลของฟลอเรียนเวียตอันนี้โรมาโน่ก็ชัดเจนนะคะว่าลิเวอร์พูลจะพยายามปิดดีลนี้ให้ได้เร็วรวมถึงดีลของมิลอส เคอร์เคสอันนี้เขาก็มีการ report นะคะมีการรายงานว่าคาดว่าดีลของมิลอส เคอร์เคสจะปิดดีลได้ในเร็วๆนี้ เพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย มันเป็นการตกลงระหว่างลิเวอร์พูลกับต้นสังกัดที่จะปล่อยออกเท่านั้น เรื่องเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะเนี่ย อันนี้คือตกลงกันได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาใน2ดีลของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้นะจ๊ะ